7 สิ่งที่คุณควรรู้เมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณเริ่มเอาหัวพิงกำแพง เราอาจเห็นคลิปตลกมากมายในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะภาพขำขันของสัตว์เลี้ยงแสนรักของมนุษย์อย่างสุนัขและแมว บางคลิปแม้ว่ามันจะดูน่ารัก แต่แท้จริงแล้วอาจบ่งบอกว่ามันมีอาการผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกมันก็เป็นได้ ยกตัวอย่างเช่น การที่สัตว์เลี้ยงของเราเอาหัวพิงไปที่ผนังหรือกำแพง วันนี้เรามาเผยความจริงที่คุณอาจไม่เคยทราบมาก่อน ถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณ เมื่อมันเริ่มเอาหัวพิงไปที่กำแพง ก่อนอื่นเรามานิยามอาการหัวพิงผนังกันก่อน มันคือพฤติกรรมที่สัตว์เลี้ยงเอาหัวของมันพิงไปที่ฝาผนังหรือกำแพงบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุ บ่อยครั้งที่เจ้าของสัตว์เลี้ยงมักละเลยพฤติกรรมนี้จนนำไปสู่ผลร้ายในภายหลังได้ มีหลายสาเหตุด้วยกันที่ทำให้มันแสดงพฤติกรรมดังกล่าว 1. ความผิดปกติที่สมอง พฤติกรรมเช่นนี้บ่งบอกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณมีบาดแผลเกิดขึ้นที่สมอง สุนัขเด็กจนถึงสุนัขตัวเต็มวัยมีแนวโน้มที่จะมีอาการเช่นนี้มากกว่าสุนัขสูงวัย ความผิดปกติดังกล่าวเกิดขึ้นได้น้อยกว่าในแมว โดยสัตว์เลี้ยงยังมีอาการดังต่อไปนี้ควบคู่ไปด้วยอย่างอาการชัก เวียนศีรษะ แสดงพฤติกรรมผิดปกติ พลังงานต่ำ เสียสมดุล และบางครั้งอาจมีไข้ด้วย 2. ความผิดปกติในระบบเผาผลาญ อาการดังกล่าวอาจพบได้ในอวัยวะบางอย่าง หรืออาจเป็นโรคที่ส่งผลต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณได้ บางครั้งมันถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่งทั้งแมวและสุนัขที่ได้รับผลกระทบจากอาการนี้มักเป็นโรคเบาหวานและภาวะขาดไทรอยด์ด้วย 3. อาการบาดเจ็บที่ศีรษะ อาการบาดเจ็บที่ศีรษะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่สัตว์เลี้ยงของคุณแสดงพฤติกรรมดังกล่าวออกมา อาจเกิดจากการกระแทกหรืออุบัติเหตุก็เป็นได้ ปัญหานี้แบ่งได้เป็น2ระยะ อาการขั้นต้นและอาการที่ตามมา โดยอาการขั้นต้นจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับเมื่อได้รับบาดเจ็บ โดยจะเกิดความเสียหายกับสมองของสัตว์เลี้ยงที่ไม่อาจแก้ไขให้กลับมาเป็นปกติได้ ส่วนอีกกรณีคือ อาการที่เกิดหลังจากอาการเจ็บ ซึ่งนำไปสู่ความดันโลหิตสูงในกะโหลกศีรษะได้ 4. ตับเกิดปัญหา ระบบการทำงานหลักของตับคือ การขับของเสียที่เป็นอันตรายจากเลือดออกจากร่างกาย เมื่อเกิดปัญหาที่ตับทำให้อวัยวะภายในของสัตว์เลี้ยงเกิดอันตรายอย่างร้ายแรงได้ โรคภัย การติดเชื้อ ยา และสารเคมี ล้วนแล้วแต่สร้างอันตรายต่อตับพวกมันได้ สำหรับสุนัข อาการส่วนใหญ่ที่พบคือ ตับอักเสบ เบาหวาน หรือกลุ่มอาการคุชชิง ส่วนแมวจะมีอาการภาวะไขมันพอกตับ โรคเยื่อบุท้องอักเสบ และลิวคีเมีย 5. อาการผิดปกติทางระบบประสาท อาการที่เด่นชัดที่สุดที่เผยให้เห็นว่าสัตว์เลี้ยงของคุณมีปัญหาทางระบบประสาทก็คือ อัมพาต ตัวสั่น หรือชัก ปัญหาเหล่านี้ล้วนมาจากระบบส่วนกลาง และพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือสมอง ไขสันหลัง และเส้นประสาท โดยทั้งหมดอาจเกิดจากสารพิษ การขาดสารอาหาร หรือแม้แต่ความผิดปกติทางพันธุกรรม คุณจะสังเกตเห็นพฤติกรรมผิดปกติของสัตว์เลี้ยง เช่นปัญหาการมองเห็น การขับถ่าย การกระพริบตา หรือแม้แต่การที่มันวางหัวลงบนพื้นยาวนานเกินควร 6. เนื้องอกในสมอง เนื้องอกในสมองมีขนาดใหญ่มาก ถ้ามันเกิดขึ้นที่สมองของสัตว์เลี้ยง ซึ่งอาจอยู่ในขั้นแรกที่เกิดแค่ในสมอง หรืออาจเกิดที่อวัยวะอื่นแล้ว ลามไปที่สมองก็ได้ แมวและสุนัขสูงวัยมีโอกาสเป็นมะเร็งได้มาก และเราจะสังเกตได้ว่าพวกมันมีปัญหาด้านความคิด การเดินไม่ค่อยขยับตัวหรือหายใจ มีอาการเจ็บปวดหรือแม้แต่เสียสมดุล 7. ได้รับสารพิษ อีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ควรมองข้ามเมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณเอาหัวพิงผนัง ก็เพราะพวกมันได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกาย เช่น จากการกินอาหารหรือยาของมนุษย์ การได้รับสารพิษ เช่นยาเบื่อหนู ยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่ยาบำรุงพืชพันธุ์ แล้วเราจะช่วยสัตว์เลี้ยงของเราได้อย่างไร ถ้าคุณพบพฤติกรรมที่แปลกของสัตว์เลี้ยง สิ่งแรกที่ควรทำคือ พามันไปพบสัตวแพทย์ในทันที ต่อจากนั้นคุณควรเริ่มหาสาเหตุของอาการในบ้านของคุณว่าเกิดจากข้อใดจากที่กล่าวมาด้านบน เมื่อรวมเข้ากับการวินิจฉัยของสัตวแพทย์ มันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในการเริ่มรักษาและฟื้นฟูอาการของพวกมัน แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดคือทำตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัด